ตั้งแต่มึงเข้าชมรมยูโดมาเนี่ย มึงทุ่มเขาได้ยังวะ
กูไม่ได้มาเพื่อทุ่มใครเว้ย แต่กูมาเพื่อทุ่มเท
ไผ่นี่มันผู้ชายที่กูเห็นที่คลองถมเนี่ยชื่ออะไรนะ
ฟอง
ในมึงบอกมันเป็นเกย์ไง นี่มึงชอบไอ้ฟองใช่ไหม
เฮ้ยเปล่า
ทำไมโอ้โหต้องเรียกโจว่าไผ่ด้วย
แม่เราเขาได้ผัวเป็นเราไม้ไผ่หลังบ้านอะ
เราชอบว่ะ
นี่แกไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยใช่ไหมเนี่ยนั่นมันเซเลอร์มูนไปยุ่งกับมันทำไม
เขาอะดูไม่เห็นเหมือนเกย์ตรงไหนเลย
สตันไปห้าวิเลยละสิ
มึงเป็นแฟนกับมันมาเจ็ดปีพอมันมาขอมึงแต่งงานมึงก็ไม่เอามันถ้าอีอาร์มันไม่ใช่อ่ะมึงก็บอกมันให้จบๆไปดีไหมวะ
ตั้งแต่เราสองคนคบกันเนี่ยเราก็ไม่เคยไปมีใคร ทำไมเราไม่ให้โอกาสตัวเอง ได้คบคนอื่นดูบ้าง
เราไม่ได้เกิดมาเพื่อรักใครได้หลายคนนะ เราเกิดมาเพื่อรักพลอยแค่คนเดียว
ได้เกิดมาครั้งเดียวจะขอทำทุกอย่าง ต่อให้เธอไม่เห็นคุณค่า อาจเหมือนคนไม่ฉลาด
เราไม่เข้าใจอ่ะ
ก็ยอมรับ
คนที่มันไม่มีความรู้สึกอ่ะมันเล่นละครไม่ได้หรอก
มึงมันเหี้ยยอมรับ มันโง่ตั้งแต่รักเธอหมดใจ
แกจะพยายามไปทำไมอ่ะทั้งๆที่รู้ว่าความรักของแกมีแต่จะทำให้แกเจ็บ
แล้วถ้าแกอะไม่พยายามจะทำอะไรเพื่อความรักเลย สุดท้ายอะ มันไม่เจ็บกว่าหรอ
ได้เกิดมาครั้งเดียวจะขอทำทุกอย่าง ต่อให้เธอไม่เห็นคุณค่า อาจเหมือนคนไม่ฉลาด ก็ยอมรับ